สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกุม กับชาวลัคนากุมในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีกุม ลัคนากุม ท่านที่ต้องการดูดวงย้อนหลังอ่ะให้ไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ Playlist หรือลองดูที่ใต้คลิป ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น ไม่ได้รับดูดวงฟรี ไม่ได้รับดูดวงฟรีนะคะ ถ้าอยากจะดูแบบละเอียดก็ให้แอดไลน์มา เราก็จะใช้ไพ่ออราเคิลและก็ไพ่ทาโร่เปิดดวง ก็จะเป็นคลิปดวงทั่วไป ทายทั่วๆไปแล้วแต่ว่า เอ่อ ไพ่อะมันจะขึ้นอะไร โอ้ใบแรกมานะ ตุ๊กตาบาย ผู้วาดรูปเป็นคนที่ชอบเล่นตุ๊กตาบาย ได้แรงบันดาลใจมาจากตุ๊กตาบาย อันนี้ไพ่หมอดูนะเนี่ย หมอดูลายมือด้วยเห็นไหม มีเนิน สัญลักษณ์เนี่ย เนี่ย สัญลักษณ์ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวพุธ สงสัยจะไปหาหมอดู เห็นว่า เอ๊ะ เห็นว่าคุณน่ะ เหมือนมีเรื่องเศร้าบางอย่างอะ เหมือนคุณมีเรื่องเศร้าอะ ในสิ่งที่สูญเสียไป มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดแล้วก็ทรมานใจ คุณมีความรัก คุณสูญเสียความรัก คุณเคยมีความรักแล้วความรักที่คุณมีอ่ะ มันหลุดลอยไป คุณสูญเสียคนคนนั้นไปอ่ะ แล้วคุณรู้สึกแบบทรมานจิตใจทำใจไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่หลายๆอย่างมันปนกันน่ะ เป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครเข้าใจคุณน่ะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันเหมือนหล่อหลอมให้จิตใจของคุณน่ะ เข้าสู่ด้านมืด เอรับจากพลังงานของน้องตุ๊กตาบาย น้องตุ๊กตาบายอ่ะ ใบแรกเนี่ย มันเป็นตัวบอกเลยนะว่าคุณอ่ะ transformer อ่ะ ตัวเองอ่ะ เหมือนคุณ transformation เหมือน คุณรู้จักคำว่า transformer ไหม การเปลี่ยนแปลงอ่ะ เหมือนดักแด้ที่เป็นหนอนตัวอ้วนๆ น่าเกลียด เปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ เป็นดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้อ สิ่งเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมอ่ะ คือเอ๋สัมผัสพลังงานของการ transformation คุณอ่ะ จะต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสอ่ะ ทุกการเรียนรู้ของคุณอ่ะ มันแลกมาด้วยความเจ็บปวด เรียนรู้ที่จะรักก็ต้องแลกกับการอกหัก เรียนรู้ที่จะมีความรัก เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ เรียนรู้ที่จะฉลาดขึ้นน่ะ มันต้องมีการแลกเปลี่ยน ทุกความเจ็บปวดที่คุณได้รับเนี่ย มันหล่อหลอมให้คุณเนี่ย เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น ทุกความเจ็บปวดในอดีตที่คุณเคยได้รับมา ทุกความเจ็บปวดในอดีตที่คุณน่ะเคยได้รับมา มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน แต่มันก็ทำให้คุณน่ะได้เข้าถึงด้านมืดของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีอาการของคนเป็นโรคไบโพล่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็อารมณ์เสีย คุณมีอาการของคนป่วยเป็นโรคไบโพล่า บางทีคุณก็อารมณ์ดี บางทีคุณก็อารมณ์เสีย ในอดีตเนี่ยคุณเจอเรื่องหนักๆเข้ามา ไม่มีใครเข้าใจคุณ แต่คุณน่ะตาสว่างได้ด้วยประสบการณ์เลวร้าย คุณเจอเรื่องเลวร้าย คุณเจอสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจิตใจคุณ เมื่อก่อนคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นสาวน้อยในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่สิ่งแย่ๆที่คุณได้รับอ่ะ การที่คุณน่ะได้เจอคนเลว การที่คุณได้เจอคนไม่ดี การที่คุณได้เจอคนน่ะเข้ามาเอาเปรียบ เข้ามาหลอกอ่ะ มันทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนผีเสื้อ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจากหนอนตัวอ้วนน่าเกลียดเป็นผีเสื้อที่งดงาม สิ่งเนี้ยมันหล่อหลอมอ่ะให้คุณอ่ะเปลี่ยนแปลง คุณเปลี่ยนจากสาวน้อยทุ่งลาเวนเดอร์อ่ะกลายเป็นผู้หญิงที่เจ้าเล่ห์ขึ้น ไพ่มันบอกนะว่าคุณอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะจากคนที่สดใสร่าเริงอ่ะกลายเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ขึ้น คุณอาจจะเป็นคนใจดีแล้วคุณโดนเพื่อนหลอกเงิน เจอแฟนโกงเงิน เจอคนเอาเปรียบ มันก็เลยทำให้คุณมีแง่คิดที่เปลี่ยนไปในการคบหาเพื่อน คุณอาจจะเคยเป็นคนใจดี แต่คุณเจอคนเอาเปรียบเยอะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะมีสภาพจิตใจที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อน ในเดือน มกราเนี่ย คุณจะไปหาหมอดู จะไปหาหมอดู จะไปหาร่างทรง คุณอาจจะมีความคิดอยากจะเรียนดูดวง เพราะเนี่ยคือไพ่หมอดู คุณอยากจะไปดูลายมือ นี่คือเนินอะไร เนินสัญลักษณ์ เป็นแบบ ใบเนี้ยจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อันเนี้ยจะเกี่ยวกับพวกหมอดูเนี้ยเจ้าเล่ห์ อันเนี้ยเป็นคนที่แบบ อ่อนต่อโลก ความอ่อนต่อโลกของคุณเนี่ย ประสบการณ์ที่เลวร้ายของคุณน่ะ มันทำให้คุณกลายเป็นคนสองบุคลิกอ่ะ คุณเคยดูหนังไหม ที่ว่านางเอกมันโดนข่มขืนน่ะ พอหลังจากนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นคนหลายบุคลิกเลย จากผู้หญิงที่เรียบร้อยอ่ะ มันก็เปลี่ยนตัวเองอ่ะ เป็นบุคลิกที่จากผู้หญิงที่สุภาพเรียบร้อยอ่ะ พออีกคนนึงออกมาก็จะเป็นบุคลิกที่เกรี้ยวกราดก้าวร้าวอะไรประมาณเนี้ย เหมือนคุณน่ะ เจอเรื่องเลวร้ายในอดีต การที่คุณเจอสิ่งที่มันเลวร้ายเนี่ย มันเป็น transformation น่ะ เหมือน การที่คุณเจอสิ่งเลวร้ายในอดีตอ่ะ สิ่งเนี้ยมันเปลี่ยนคุณ แต่คุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมคุณต้องเปลี่ยนไป คุณไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องเปลี่ยนไป เมื่อก่อนคุณเป็นเด็กสาวที่ร่าเริง แต่ตอนเนี้ยคุณกลายเป็นผู้หญิงที่เจ้าเล่ห์ กร้านโลก เมื่อก่อนคุณไร้เดียงสา แต่ตอนเนี้ยคุณเป็นคนฉลาด คุณสนใจที่จะไปไหว้พระแม่ ไปหาหมอดู ไปหาหมอดู ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันมีสิ่งไม่ดีเข้ามาทำให้คุณน่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง จากคนที่ไร้เดียงสา นี่คือไพ่ transformation transformation การเปลี่ยนแปลง เดือนมกราเนี่ย มันเป็นเดือนที่ เดือนมกราเนี่ยนะ มันเป็นเดือนที่คุณน่ะ จะสัมผัสถึง การ การเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบฉับพลัน จะได้เงิน จะมีศัตรู จะมีเพศตรงข้าม เข้ามาช่วย จะสมหวังในความรัก คุณใช้เงินสิ้นเปลืองไปกับการเอาเงินไปฟุ่มเฟือยแบบไร้สาระ หรือบางครั้งคุณก็เอาเงินไปซื้อของที่ตัวเองอยากได้ให้ตัวเองรู้สึกดี คุณเอาเงินไปซื้อของที่ตัวเองอยากได้ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี แต่เมื่อคุณเสียเงินไปแล้ว คุณถึงเพิ่งมาตระหนักความจริงว่า ไม่น่าซื้อมาเลย <laughs> เสื้อผ้ากองเต็มบ้าน ไม่น่าไปซื้อมาเพิ่มเลย อะไรแบบนี้ คุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปกับของที่มันไม่จำเป็น คุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปกับของที่มันไม่ได้จำเป็น แต่คุณก็ซื้อเพราะคุณอยากจะได้ คุณอยากจะได้ คุณก็เลยซื้อ แต่มันไม่ใช่ของที่คุณจำเป็น แต่คุณอยากได้ คุณก็เลยซื้อมัน และพอคุณซื้อมันมา คุณก็มีความสุข แต่มันก็ทำให้คุณเนี่ยต้องเสียเงินไปโดยแบบไม่คุ้มค่า ในเดือนเนี้ยคุณอะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินหรอกบอกให้ อืม สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ คนที่แต่งงานแล้วอ่ะจะได้ลูก การเงินคุณดี คนโสดเนี่ยจะได้คู่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนผู้แสนดี คนรักเนี่ยจะให้กำลังใจคุณ คุณใช้เงินเก่ง คุณมีความสุขมากขึ้น มีคนน่ะ อิจฉา มันก็มีคนที่เห็นว่าคุณน่ะ ช่างโดดเด่น มีคนมองว่าคุณเนี่ย ช่างโดดเด่นและมีชื่อเสียง คุณมีศัตรู มีคนมองว่าคุณน่ะ มีชื่อเสียงในสายงาน มีคนมองว่าคุณน่ะ โดดเด่น มีชื่อเสียง เป็นคนน่าสนใจ สิ่งนี้มันก็เลยทำให้ ทำให้ อ่า นั่นแหละ คนเขาหมั่นไส้ เขาหมั่นไส้ก็เพราะว่าเขาอะเด่นสู้คุณไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนดีอ่ะ เขาก็หมั่นไส้ที่คุณเป็นคนดี ถ้าคุณเป็นคนเลว คุณก็จะโดนเขาแฉ ถูกแฉ ถูกโหนกระแฉ ถูกประจาน ถูกแฉ ถูกเชิญไปออกรายการโหนกระแฉ คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ผลประโยชน์ธุรกิจการงานเนี่ย มันจะอุดมสมบูรณ์ เพราะมันเป็น abundant บางครั้งเนี่ย คุณก็หวังในสิ่งที่มันไม่ควรจะเป็นของคุณนะ หรือคุณอาจจะอยากได้ในสิ่งที่ ไม่ใช่ของของตัวเองก็ได้นะ ในบางครั้งอ่ะ คุณก็อยากจะได้ในสิ่งที่มันอ่ะ ไกลเกินเอื้อม หนทางที่คุณจะได้มาเนี่ย มันเหมือนกับสะพานที่มันจะพังไม่พังแหล่ บางครั้งอ่ะ คุณก็อยากได้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ หนทางมันช่างคับแคบ การเงินของคุณดีค่ะ แต่คุณน่ะอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง คุณมีความกล้าหาญที่จะเอาชนะศัตรูหมู่มาร ด้วยสติปัญญา ความฉลาด ความกล้า คุณรู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไร และคุณอ่ะจะทำในสิ่งที่คุณรัก คุณมีความกล้าหาญ แต่บางครั้งอ่ะ คุณอาจจะอยากได้สิ่งที่มันไม่ใช่ของของตัวเอง ซึ่งหนทางอ่ะมันช่าง narrow pathway หนทางมันช่างคับแคบและอันตราย เหมือนเดินบนสะพานเชือกที่จะพังไม่พังแหล่ คุณอาจจะอยากได้คนที่เขาแต่งงานแล้ว คุณอาจอยากจะได้ผู้หญิงที่ว่าเขาไม่ได้รักคุณ คุณอาจจะอยากได้ผู้ชายที่เขาไม่เคยคิดอะไรลึกซึ้งกับคุณ หนทางมันช่าง narrow pathway เหลือเกิน คุณไปรักคนที่เขาไม่ได้รักคุณ มันก็เลยยาก ถ้าคุณรัก คนที่เขาอ่ะ พร้อมที่จะรักคุณ ทุกอย่างจะง่าย ถ้าคุณรักคนที่เขารักคุณอ่ะ ทุกอย่างมันจะง่าย เหมือนนั่งอยู่เฉยๆแล้วมีคนเอาเงินมาให้ สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะ มันเป็นไปได้ยากนะ แต่คุณอ่ะก็จะได้เงินจากงานที่ตัวเองทำ คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของความเป็นนักรบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความกล้าหาญของคุณน่ะ เนี่ย courage เนี่ย violent courage ความกล้าหาญของคุณน่ะ จะทำให้คุณเนี่ย สามารถต่อสู้กับอุปสรรคและศัตรูหมู่มารผจญทั้งหลาย ได้ด้วยความกล้าหาญและอดทนของท่าน ความเข้มแข็งของคุณจะทำให้คุณเนี่ย ชนะอุปสรรค คุณต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณต้องการที่จะมีความสุขและการงานก้าวหน้า คุณต้องการชีวิตที่มีความสุข และคุณต้องการให้การงานของตัวเองเนี่ยก้าวหน้า คุณเป็นคนรักสันโดษนะ เป็นคนรักสันโดษ คุณเป็นคนที่มีความอดทน ตลอด ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีใครที่รับรู้ถึงความเจ็บปวดในจิตใจของคุณหรอกว่า คุณต้องทนอะไรมาบ้าง ตลอด ตลอดเวลาที่ผ่านมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาในหลาย ๆ ครั้ง คุณน่ะต้องเจ็บปวด คุณต้องอดทน คุณต้องเจ็บช้ำ คุณน่ะอ้างว้าง เหงา อดทน สิ่งนี้มันผลักดันให้คุณเนี่ยแสวงหาความสุข เพราะคุณเหงาไง คุณเลยอยากมีความสุข คุณต้องอดทนกับหลาย ๆ อย่างที่สุดจะทน ก็เพราะว่าคุณต้องการให้งานของคุณเนี่ยมันเดินไปได้เรื่อย ๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณใช้ความอดทนเพื่อให้งานของตัวเองสำเร็จ คุณยอมที่จะโดดเดี่ยว คุณยอมที่จะเหงา คุณยอมที่จะอ้างว้าง เพราะคุณต้องการที่จะรักกับคนที่เขาอะรักคุณจริงๆ คุณเต็มใจรอคนที่เขาเหมาะกับคุณจริงๆ คุณเต็มใจรอคนที่คุณต้องการ เพราะว่าคุณน่ะไม่อยากกินของที่ตัวเองไม่อยากกิน คุณเต็มใจรอ คุณเต็มใจที่จะรอ เพราะคุณน่ะคิดว่ามันคุ้ม เพราะคุณไม่อยากเสียเวลาคบหากับคนที่ตัวเองก็ไม่ได้รัก คุณเต็มใจรอคนที่ตัวเองอ่ะปรารถนาจะร่วมชีวิตแต่งงานสร้างครอบครัว คุณเต็มใจรอผู้หญิงที่ตัวเองรัก คุณเต็มใจรอเจ้าชายในฝัน คุณอยากจะมีความรัก อยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น คุณยอมทำงานหนักก็เพราะว่าคุณอยากสร้างฐานะ คุณยอมอดทนก็เพราะคุณน่ะไม่อยากจะมีปัญหากับใคร คุณไม่อยากให้งานของตัวเองมันสะเทือน คุณยอมอดทน คุณยอมเจ็บปวด ก็เพราะว่าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทนเนี่ย ผลตอบรับอะมันหอมหวานแน่นอน ประตูแห่งความสุข จะเปิดรับคุณ การงานของคุณน่ะจะก้าวไปในทิศทางที่สวยงาม เป็น walking away ประตูแห่งความสำเร็จ ประตูแห่งความสุข ประตูแห่งการเยียวยารักษาแผลใจจะเปิดขึ้น เมื่อคุณอดทนน่ะ คุณก็จะได้รับผลของความอดทน เมื่อคุณทนที่จะอ้างว้าง คุณก็จะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ คนที่ใช่ คนที่ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้คุณเนี่ย เป็นคนใหม่ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนขี้งก แต่เมื่อคุณมีลูก ลูกสอนให้คุณเนี่ยรู้จักคำว่าให้ ความ ความเมตตา การให้ ทำให้คุณรู้จัก ที่จะอดทน เสียสละ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อมีสิ่งเข้ามากระทบ คุณจะได้เจอใครบางคนน่ะ ที่เขาอ่ะสามารถทำให้คุณน่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ค่ะ